สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่นะครับของวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับฮานอยกาชาดคือฮานอยเวียดนามนะออกเวลา สี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นนะ แต่เขาจะหยุดหรือเปล่านะตรุษจีนนะ ก็ลงลงไว้ให้นะครับเผื่อเขาไม่หยุดนะก็ จากไปถ้าเขาหยุดก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับอาจจดไปนะครับสามสี่ห้านะสามสี่ห้านะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับไล่ไปนะครับสามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสามสามสองสองสาม สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สามสามสี่นะครับตามนี้นะ ชนชอบค่อยนำไปใช้ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับอ่ะจบไปนะครับเดี๋ยวให้เวลาเริ่มหนึ่งนะครับ จดหรือยังครับตามนี้นะครับขอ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 บคุณมากแต่คิดว่ากลัวว่าเขาจะเขาจะหยุดนะ เพราะตรุษจีนเขาจะหยุด กันหมดทุกฮานอยนั่นแหละคิดว่าประมาณนี้แต่ก็จะลงไว้ให้นะตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับครับสวัสดีครับ